ทั้งทั้งทั้งสี่คนนี้ โอเค ถ้าเกิดไม่มีโอกาสทำงานร่วมกันบ่อยครั้งนักนะครับในนามของโอมาเท่ากับว่าแต่ละคนเองก็อาจจะมี special project ที่เป็นการทำงานส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อย่างอย่างตอนนี้ อ้นทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อหมายหมายหมายถึง
หมายถึงงานส่วนตัวของอ้นที่ไม่ใช่โอมาเลย
ไม่ใช่โอมาใช่ไหมครับก็ก็ตอนนี้ก็จริงๆแล้วก็ main ก็เล่นกับ
ทีโบนครับ
ทีโบน ครับเล่นกับทีโบนแล้วก็มีโซอัลตซิกบ้าง
ครับ
อ่า ไปเรื่อยเหมือนกันครับคือแบบว่าใครให้ไปเล่น
ไปเรื่อยเหมือนกันนะครับ ครับ
brass section ไหนก็โอเคครับก็ไป
ล่าสุดที่ได้แบบว่า collaboration เล่นกับไอ้ไอ้มือเปียโนจากสเปนนั่น
อ๋อ
นะอิกเนซี่เตราซานี่เป็นไงบ้างครับ
ครับ สนุกดีครับ
ครับ
แบบคือ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะตาบอด
อืม
คือคือ เวลาเวลาที่ที่เล่นกับเขาแล้วแบบมันไม่รู้สึกเลยว่าเขาพิการทาง โอ้โหคือ
ครับเหมือนเหมือนคนตาดีๆนี่แหละนะ
เหมือนคนตาดีๆนี่เลยครับแล้วก็แบบ
ครับ
อื้อหือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ ครับความพิการทางสายตาไม่ได้มีปัญหาไม่ได้สร้างข้อจำกัดในการเป็นนักดนตรีที่ดีแต่อย่างใดนะครับครับ
ใช่เลยครับครับ
สำหรับโอครับงานของโอตอนนี้นอกเหนือจากโอมาอันนี้เพื่อจะให้ผู้ชมของเราได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยด้านหนึ่งเป็นโอมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
อืมผมก็ส่วนใหญ่จะเล่นเน้นเล่นก็คือเล่นก็คือเล่นงานอยู่เป็นปกติแล้วก็
ครับ
ก็สอนที่มหาลัยอะครับส่วนใหญ่งานหลักจะมีแค่เนี้ยครับเพราะว่า
ครับ
อย่างอย่าง อาจจะไม่ได้ไปเล่นวงป๊อปอะไรอย่างงี้เพราะว่าด้วยเครื่องด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยค่อนข้างจะจำกัดอยู่
ครับ
วงประมาณเนี้ยครับ
ครับการที่เราเล่นมากเนี่ยมีคนบอกว่าการเล่นมากเนี่ยมันให้ชั่วโมงบินที่ดีสำหรับนักดนตรีไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามแต่บางทีถ้าเกิดทำมากจนเป็นรูทีนความคิดสร้างสรรค์ก็จะหายไปอันนี้จริงไหมฮะ
ก็จริงครับเพราะมีมีช่วงหนึ่งผมเคยเคยเล่นเจ็ดวันเลยครับอาทิตย์หนึ่งเล่นเล่นทุกวันแต่ว่า
ครับ ครับ
ยังมียังมีข้อดีคือไอหนึ่งวันนั้นยังได้เล่นกับโอมาก็ยังยังโอเคแต่ว่ามันก็จะมีความรู้สึกที่
ครับ ครับ
เหมือนเหมือนด้วยที่เราทำงานทุกวันเจอที่เดิมๆทุกวันบรรยากาศเดิมๆเพลงเดิมๆทุกวันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันก็จะเหมือนกับ พอเวลาว่างเราปุ๊บมันก็จะหมดแล้วครับหมายว่ามันก็จะหมดในการที่จะแบบ
ครับ
พยายามจะหาอะไรใช่ครับมันเหมือนกับ
เติมตัวเอง
มันเต็มเหมือนแบบเราเล่นจนแบบ
ครับ
มันรับไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเล่นเยอะขนาดนั้นก็จะจะมีอารมณ์อย่างนั้นเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องผ่อนหรือว่าก็ต้องมีคือสำหรับดนตรีรุ่นใหม่ที่บางคนนี่กำลังมาแรงแล้วก็ได้งานมาเยอะนี่ไม่ควรตะครุบไว้หมดใช่ไหมครับโดยหลักแล้ว
ใช่ครับ ครับ มัน แต่จริงๆมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับหมายถึงว่าถ้า
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้เล่นกับคนที่ที่แบบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ก็น่าจะคว้าไว้ครับแต่ว่า
ครับ ก็ได้เรียนรู้เหมือนกัน
เหมือนก็อาจจะต้องรู้ limit ตัวเองบ้างเหมือนกันว่าโอเคทำแค่นี้เราสามารถ
ครับ ครับ
รับผิดชอบงานทั้งหมดที่เราเอารับมาได้ทำได้เราสามารถ
ครับ ครับ
ยังทำสิ่ง ส่วนตัวของเราได้อะไรเงี้ยครับงั้นก็ก็ถือก็จะจะดี
ครับครับ ครับ แต่ถ้าไปทุบเล่นอยู่ตามงานกลางคืนอย่างเดียวนี่ก็ไม่ดีแน่ถ้าเป็นลักษณะนั้น
ใช่ครับถ้าแบบเหมือนแบบเล่นยิ่งเยอะทุกวันอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ฮะ ครับ
จะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนั้นครับก็อาจจะแบบน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ จารย์ธงล่ะครับหลังจาก Over the Bar Line ครับมีตอนสองไหมครับ
<laughs>
ดี วีดี
คงคงยังยังไม่มีช่วงนี้ครับ
<laughs> จารย์ธงหัวเราะครับ
ครับ
ครับแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็นอกจากเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่เอ่อคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรก็เล่นกับโอมาแล้วก็เอ่อเล่นกลางคืนอยู่ที่ร้านแจ๊สตรงสีลม
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็น sideman ส่วนมากครับเล่น
ครับ
เล่นกับคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเงี้ยครับ
ครับ ครับเป็นไซแมนที่มีตารางงานชุกชุม
ครับผม อ่าบางช่วงครับครับไม่ได้ชุกชุมทุกช่วงครับ <laughs> ครับ
บางช่วง ครับครับ ครับเขาถามอาจารย์แมวด้วยครับในคำถามเดียวกัน
ครับ ผมก็ส่วนใหญ่จะสอนนะครับ
ครับ
ที่เป็นอาจารย์พิเศษนะครับที่
ครับ
มหาลัยศิลปากรแล้วก็ที่มหิดล
ครับ
ก็แล้วก็มีเล่นกลางคืน อาทิตย์ละประมาณ สามสี่ วันนี้ครับ
ครับ ยังเหลือเวลาอีกเยอะใช่ไหมครับในการจะทำอย่างอื่นต่อ
ก็พยายามแบ่งเวลาอยู่ครับ
พอไหมครับ ยังอืมครับ ไหนๆได้สอนเด็กกันทุกคนเนี่ยมองวงการยังไงครับคือทุกคนก็เป็นเป็นคณาจารย์นะครับแล้วก็ถ่ายทอด วิชาดนตรีให้กับเด็กๆเนี่ยอนาคตของแจ๊สในเมืองไทยเนี่ยมันมีความหวังมากน้อยแค่ไหน เริ่มจากที่จันมาอีกทีครับ
ก็ ตอนนี้ผมว่ามัน มัน อ่าค่อนข้างตื่นตัวในในในมหาลัยนะครับ
ครับ
เด็กหลายๆคน ก็มีโอกาสได้เรียนตั้งแต่ มัธยม
ครับ
ซึ่งซึ่งพอเข้าปริญญาตรีปุ๊บก็แบบ เห็นแววที่แบบโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยครับแบบ
ครับ
เยอะครับแทบทุกเครื่องเลยครับก็จะมีเด็กที่เก่งๆแบบไม่น่าเชื่อ
ครับ
เด็กไทยเนี่ยครับ
ครับ
เก่งมากๆ
ครับ แล้วเด็กเก่งๆเหล่านี้ต่อไปจะเป็นไงครับอาจารย์หงมองแล้ว
เอ่อ ก็ถ้าเด็กๆเก่งๆเหล่านี้ได้เหมือนว่า
เขาจะมาฆ่าอาจารย์ไหม
มี <laughs> คงคงเป็นเหมือนว่าเป็นธรรมชาติครับเพราะว่ารุ่นใหม่ที่เข้าที่ที่เติบโตมาก็ต้องมีพัฒนาการในการเล่นที่ดีกว่ารุ่นเก่าๆอย่างพวกเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แต่ถ้าเขาได้เหมือนว่าได้เล่นอยู่ตลอดเวลาได้เล่นกับคนที่เอ่อเก่งๆอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งในเมืองไทยเองหรือในต่างประเทศเองเนี่ย
วันที่ผู้ประกาศศักดาฝีมือแจ๊ส ได้ยอดเยี่ยมที่สุด
จะเป็นการผลักให้เขาเหมือนว่าเติบโตได้ได้อย่างเก่งขึ้น
ครับ
ในเรื่องของการเล่นแล้วก็ ทำให้การเล่นเนี่ยสามารถที่จะทัดเทียมกับต่างประเทศได้หรือแม้กระทั่งอย่างที่เมื่อกี้แมวบอกเด็กๆเก่งๆหลายคนของเมืองไทยตอนนี้อายุแค่ประมาณยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบสามเนี่ยครับก็คือถือว่าเทคนิคหรือว่าฝีมือเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่น้อยหน้าชาติในในในอาเซียนได้นะครับ
ครับ ครับ แล้วก็หลังปัญหาคือว่าโอเคเรามีเด็กที่เก่งแล้วแต่ตลาดงานหรือตลาดคนฟังเนี่ยยังไม่โตอยู่ทำให้นักดนตรีจำนวนไม่น้อยที่อาจจะเรียนเอกแจ๊สมาเองก็